Bangkok gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้พบกับมาวินนะคะ และรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้มาวินมาแอ่วอยู่เชียงใหม่ค่ะ กับประเพณียี่เป็ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนบันเทิงเนี่ยมาร่วมขบวนในการแห่ปีนี้ด้วยค่ะ ซึ่งอยู่ด้านหลังมาวินแล้วแต่จะมีใครบ้างโอ้โหนี่เลยค่ะ
ก่อนจะไปเดินขบวนยี่เป็งขอแวะมาร่วมพิธีสะเดาะนพเคราะห์แบบล้านนาขอให้คุณผู้ชมมีแต่สิริมงคลเข้ามาในชีวิตจ้า ตอนนี้ไปชมบรรยากาศในงานประเพณียี่เป็ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันต่อเลย
ตอนแรกน้องก้าวเห็นพี่ไก่จำได้ไหม
ก่อนที่เราจะแยกกันตอนมื้อเที่ยงพี่ไก่บอกว่าเดี๋ยวน้องก้าวจะจำพี่ไก่ไม่ได้เลย
แล้วสรุปจำได้ไหม
จำไม่ได้จริงๆ
พี่ไก่กว่าจะเนรมิตชุดนี้เสื้อผ้าหน้าผมที่พี่หยกจัดให้เนี่ยนานไหม
มาดามหยกเลยค่ะ สั่งมาทั้งแถวทั้งหมด
อะไรที่มันเหมาะกับเขาเราก็ว่าดีอ่ะ
จะสวยครับสวยมาก
สวยมาก
ค่ะ
เหมาะมากเลยมงลงเลยค่ะแม่
เราเนี่ยเป็นหนึ่งใน สามสิบเอ็ด ขบวน รู้สึกไงบ้างที่ได้ขึ้นไปนั่งอยู่ข้างบนได้ร่วมงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่แบบนี้
ครั้งแรกของผมเลยก็รู้สึกดีใจมากๆตอนที่พี่ๆเขาติดต่อมา เพราะว่าสักครั้งหนึ่งผมอยากนั่งเทศกาลประเพณีอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งเป็นภาคเหนือภาคที่ตัวเองเกิดด้วยก็รู้สึกภูมิใจ
ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ดีใจมาก แล้วได้อยู่ในขบวนที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้ เพื่อประกาศให้เห็นว่างานยี่เป็งของเชียงใหม่เนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน และจะได้กระจายไปทั่วโลก เชิญชวนชาวโลกให้มารู้จักงานยี่เป็งมันเด็ดขาดจริงๆค่ะ
พี่ก้าวค่ะรู้สึกไงบ้างที่ประเพณียี่เป็งเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเลย
ผมรู้สึกว่าเทศกาลยี่เป็งของไทยเราเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกตั้งนานอยู่แล้ว แล้วยิ่งเรามีการโปรโมทที่อย่างต่อเนื่องสามารถดึงดูดแล้วก็เชิญชวนชาวต่างชาติได้มาเรื่อยๆทุกปีทุกปีเพิ่มมากขึ้นทุกปีด้วย
Bangkok gossip กระซิบ